มาเข้ามาดูมากิน สวัสดีพี่น้องมากินข้าว
มา
ตำแตงย่างหมูโอ้ยบ่มีไผเอาพัดลมมา
พบกับยายแหนมคอมพานีอีกแล้ว
อันนี้ไผเอาพัดลมมาให้ อาจารย์พัดลมมาเลยเด้อ
ย่างหมู ย่างหมูติดมัน เห็นอยู่บ่ยายแหนม
เห็นจ้ะ
ตำแตงหน่อยๆเผ็ดๆยกยกยก
มา
หน่อยๆเผ็ดๆ
แซ่บคือหำ
จำเอา
น่ะ
ตีลูก แนนใส่มันมันก่อนโดน เป็นจุกท้อง
หันพัดลมตัวใหญ่ไหมนะห่อน้อยจ้ะ
เอาเรื่อง
ตกแต่หอน
กินได้กับจุกอีกอ่ะ
เออ สนใจ
แซ่บไหมอ่ะ
แซ่บอยู่
เห็นปากเห็นเหมา
ของหมักหมูสามสัน
แกงท้องอะไรอ่ะ
แล้วไปแดกจังจีหนังอะไรจ้ะ
เออมันมีจีครับแบบจีหมูไปก่อน
คือตอนเราถือ
กำลังฝากมา
หอนมืออื่นนี่แหละ
นั่งเหรอ
แล้วส่งมาอยู่เนาะ
ฮะ
จะไม่นั่งเหรอ
กินเยอะ
ส่งมาว่า
มันเปียก
อยู่เฉยๆ ฝนกระจกแบบ ถึงเตือดถึงใจ
เย็นแต่ว่าแต่คือมันอยู่ด้วยกันบ่ได้ ไอ้จ้อยยังสิปลูกอิหยังนานพาไป บ้านพักกาดพักสิ
ฝนกระหน่ำแบบว่า คืนหนึ่งมื้อหนึ่งก็คืนหนึ่ง ก็แม่นผัวเมียกับผัวใหม่เมียใหม่นะทั้งวัดทั้งคืนเลย บ่มีพักมีผ่อน
รอมันแห้งก่อน
เจ้ามีแห้งงอหนึ่งก็ลงมา
มันแห้ง
หืม
อืม อืม การต้มสวย
มีหอยไปเหรอ
เนาะ คือเก่า
ตรวจเอา
อืม เผ็ดตัวนั้นที่จ้ะทำจนจำจะหนาว
ต้มเจียวเหรอ
ก็เผ็ดบ่แห้งตอนน้ำมือเสา
ต้องแกงส่วนใหญ่เขาจะจำทุกอย่าง แต่มันหนามัน รถไปมาเนี่ยหัวบ้งแตกมัน
จะหายไปไหนเหรอ
พูด เขาป้าเหรอ
จะกินธรรมดา
กินบีฮะ
ป้าคนจะไปทางหลัง
ไง
อืมนี่ก็กิน อ่ะเจ้าอ่ะ เอาเหรอ
ลูกชายพี่น้อย ถนัดแหละ ตั้งน้ำมัน ครับน้ำซุป
ไปใส่เลยน้องเจ๋อ
ทั้งน้ำมันทั้งน้ำต้มทั้ง น้ำซุป น้ำต้มเนื้อ ที่ให้เบิดเลย
ปันยังแบงกันบ่ลงตัว
ใกล้กันมั้ง
มันหลายหลาย
เดือนหับแล้วสนั่น
อืม
ได้เนาะ10 กว่า
จะมาเจ็บ
เพื่ออะไรอย่างไรนะ
อืม
ที่ตูนมา
น้องจะอยากได้ขาวหรือมืออื่นซื้อขาวแน่
หืม
ขาว
ตูนเนาะ มีสามสัตว์
แบ่งเขางง
เออคนนี้เป็นสื่อสอบนึง ความได้ไปมันมามันไม่ได้ไปก็สั่งเอาร้านสื่อก็กันนะ มันไปนำกันเนี่ยบ่เบิดหอยบ่ก็สอนกันเอาตัว ขึ้นทางหลวง
ไปใส่
ลงทางด่วนยังขยายมานั่งหลัง เฮ็ดจั่งใดของมันโดดซ้ำเนี่ย กว่าใหญ่อะ
ขึ้นสะพานภูมิพล
ไปลงทาง
ไปลงคอนโด เลยหาสแกน ยิงยาวเลย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
ก็ว่ามันบ่ไปหรอกเราส่งให้
เอาบ่ไปก็เบิด
ว่าสิไปนอนเพิ่นว่าห่วงเฮือนฝนตกฟ้าฮ้อง มันก็บ่ได้ว่าให้ไปนอน ใส่ไปมันก็สิตาย
ไปนอน
คัก
โอ้อยู่ในท้อง
อ่ะบ่เลย
ว่า คือนี่จุกเกือบ บ่ยัง
เอาคำสุดท้ายพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ